สวัสดีครับวันนี้บ้านสวนทรัพย์เพิ่มพูนฝนตกรินริน พาชมบรรยากาศ บริเวณพื้นที่ของเราครับ
ดาวครับ ลงที่
แปลงชะอม
ปวดใจครับ
ที่เก็บกันไปหลายครั้งแล้วครับ
ใน
หญ้าเริ่มขึ้นแล้ว
วัดนะครับครอบครัวครับรวมสมทบเครื่องสอยดาวครับ
นะครับ
ขันตักน้ำ
กำลังแตกยอดใหม่ก็มี
ครับสี่อันครับ
ได้ฝนแล้วคง
เรื่องที่เป็นครับ
จะสบายตัว
รวมสมทบเครื่องสอยดาว รวมสมทบลงครัวครับ
บริเวณนี้ก็จะเป็นชะอมไร้หนาม ที่หญ้ากำลังคุมเดี๋ยวมาตัดครับช่วงนี้ยังไม่มีเวลา ติดงานเล้าเป็ดกันหลายวัน นี่จะเป็นสะเดาดำ ต้นสะเดาดำฝนตกครับ ถอนกิ่งไว้ สะเดาสีดำ ของเราก็มี แปลงตะไคร้ครับได้น้ำฝนแล้วน่าจะ รู้สึกดีขึ้นมาหน่อย
สมขนมจีบครับ
ตลอดเวลา เกือบจะอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบ
สี่กิโล
แห้งมาก ดินนี่แตกระแหงเลยร้อน
ที่ ครอบครัว
เดี๋ยว
ขนมจีบ
มาพรวนดินใส่ปุ๋ยอีกครั้ง
หกสิบกิโลครับหรือว่าห้าหมื่น
นี่ต้นละมุดของเรามีลูกด้วย
น้องไปอยู่ในที่คือวัดมือเลยครับ
นี่ลูกละมุด
ต่อมาครับผู้ซอยตัวรักษาวงครับรวมเป็นทรง
ละมุด เขาเรียกละมุด ทวาย
วัวเป็น
อะไรสักอย่างเป็นลูกกลมๆครับลูกใหญ่ๆกลมๆนี่ก็เป็นบริเวณสระที่เราจะปล่อยเป็ด
ถุง หัว มาครับ
กำลังตีรั้วกัน ที่เมื่อวานนี้ไปตัดไม้ไผ่มา
เป็นน้ำตา
ครับเนี่ยทำรั้วกัน
ผงชูรสหนึ่งห่อครับรสสี่อีกหนึ่งห่อครับ
กันหมา
ต่อมาครับ
คลองยาวประมาณสามสิบเมตร
ห่อ
เนี่ยครับ ก็
วัว
เดี๋ยวเราตีรั้วรอบกัน
ลงถุง
แล้วก็
ใหญ่
นี่ก็เป็นละมุดอีกต้นต้นนี้ออกลูกหลายลูก กำลังจับดอกก็มี นี่กำลังออกดอก
จากลงวัว เป็นเวลาสองขวบ ลูกสองขวบ ขายได้สองกิโลครับ
ต้นมะพร้าว ที่ขาดน้ำ ไปหลายเดือน บริเวณนี้ก็จะเป็น กล้วยน้ำว้า ที่แม่ปลูกไว้ นี่คือโรงเรือนของเราครับบริเวณเล้า เป็ดที่เราจะเอาเป็ดมาปล่อย นี่ครับตีล้อมเหลือตาข่าย ติดตาข่ายคงไม่ยากครับตอนนี้กะว่าพอดีฝนตกทำอะไรไม่ได้ ว่าจะไปตัดไผ่ไว้รอเพื่อนตัดไม้รอเพื่อนฝนก็ตกก็ ยังไงอยู่ ฝนตกอย่างนี้ก็คงจะ ลำบากกัน นี่ก็เป็นต้นสะเดาทวาย ที่เราปลูกไว้ประมาณสองปีกว่าๆสองปีสามปีน่าจะได้นะครับบริเวณพวกนี้ นี่โรงเรือนของเรา ขนาดโรงเรือนก็อยู่ประมาณ กว้างสิบแปดเมตรยาวยี่สิบเอ็ดเมตร พื้นที่มันได้แค่นี้เราก็ทำตาม พื้นที่ หลังจากฝนตกเมื่อกี้ผมขึ้นไป ซ่อมรูรั่วรูรั่ว รูน็อตรั่วน็อตครับไม่ใช่แล้ว หลังคาก็ น้ำไหล ปกติดีมั่งไม่ดีมั่ง นี่บริเวณนี้ก็จะเป็น แปลงขี้เหล็กของเรา นี่ขี้เหล็กที่ผมตัดกิ่งไว้กำลังแตกยอดเก็บไปหลายครั้งนะครับเพื่อนได้มั่ง ผมมั่ง แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นขี้เหล็กแต่คือยังไม่ยังยังตัดไม่หมด เดี๋ยว อนาคตเรากะว่าเนี่ยจะทำเป็นคลองให้เป็ดลงด้วยจริงๆว่าจะทำคลองนี่แหละพอดีคือน้ำมันไม่ถึงน้ำไม่พอ ผมก็เลยว่าคือแบบสูบน้ำมาแล้วมันได้ไม่เยอะได้แค่นี้เองก็เลย เดี๋ยวเอาบ่อนั้นบ่อที่ถ่ายให้ดูตะกี้เนี่ยเป็น ดูไปก่อน ไอ้ให้ให้เป็ดเขาลงเล่นไปก่อน แล้วก็ นี่มาแถวนี้บริเวณ นี่เป็นไม้ไผ่ครับ เป็นแปลงไผ่ นี่เป็นไผ่ ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งแต่คือ น่าจะโดนปล่อยไปหลายเดือนแล้ว คนแก่ที่บ้านไม่มีแรงทำเขาก็เลยปล่อยกันดูแล้วคือมันก็เลยแบบเป็นอย่างเงี้ยครับสภาพอย่างว่าแหละเดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวจะค่อยๆแต่งใหม่ทำใหม่เดี๋ยวเอา เง่าออก นี่เป็น ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งที่เขากินสดได้กินดิบได้ที่ไม่มีเขาบอกไม่มีสารไซยาไนด์หรืออะไรสักอย่าง สารอะไรสักอย่างนึงเนี่ยในไผ่อะที่มันกินดิบไม่ได้อะ นี่ก็จะเป็นไผ่ ไผ่อะไรไม่รู้ที่ต้นใหญ่ๆผมก็จำไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นไผ่ สามฤดู มีไผ่สามฤดูไผ่ตรงลืมแล้ง ไผ่เลี้ยงเหรออะไรสักอย่างมีสามสี่ชนิดนะครับไผ่บริเวณเนี้ย นี่ก็เป็นป่าไผ่ที่ผม เข้ามาตัดไม้ไว้เมื่อวาน เหลาไม้ไว้ตัดไม้จะไปทำรั้ว กันหมาให้เราให้เป็ด ตัดทิ้งไว้ก็ยังเลาะไม่หมดแล้วครับพอดี ตกตอนเย็นมามัน เริ่มเหนื่อยกันก็เลยพากันหยุด มาวันนี้ว่าจะมาตัดแล้วก็จะขนไม้ไปไว้ให้เพื่อน ฝนตกอีกตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ตกแบบตกปล่อยๆอ่ะ ตกรินๆตกไม่แรงหรอกครับ ตกพอเรารู้ว่าหลังคารั่วจุดไหน นี่เป็นบริเวณนี่แหละครับ พื้นที่ตรงนี้น่าจะประมาณสัก แปลงไผ่ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะได้สัก ไร่มั้ง ไร่กว่าๆหรือเปล่า ประมาณนี้ครับ พื้นที่ไม่เยอะแต่เราทำหลายอย่าง มีไผ่ แถวนั้นก็จะเป็นไผ่หวาน แถวนี้ก็จะเป็นพวกไผ่เลี้ยงไผ่กิมซุง นี่ครับมีกันอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าแถว ที่เราปลูกไว้ ช่วงปีสองปีแรกเนี่ย คนแก่เขา ขยันทำ มันออกหน่อออกอะไรเยอะ แต่ดูแล้วสภาพกอแล้วดูแล้วหลังๆมาน่าจะปล่อย เพราะว่า ต้นกอมันเบียดมากเลย เดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวมาตัดเอาไม้ ไปทำ รั้วแล้วก็เดี๋ยวจะขยายออก เอาเง่าขยายออก ขาดน้ำด้วยแหละดูแล้วขาดน้ำขาดปุ๋ยขาดคนดูแล ก็เลย ไม่มีใครมาดูแลก็เลยต้องกลับมาดูเองมาทำเอง นี่ครับเราปลูกไว้ไผ่นี่น่าจะสามปีกว่า นี่ครับเป็นแปลงไผ่สามปีกว่าอายุของต้นไผ่ สามปีจะเข้าปีที่สี่นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นส่วนบริเวณของ เอ่อมะขามเทศ มะขามเทศเพชรโนนไทยเหรอหรืออะไรสักอย่างนึงแหละ ที่ เพื่อนพ่อ เอาพันธุ์มาให้มาส่งถึงที่เลย เขากำลังออกดอก แต่แปลงนี้ผมยังไม่ได้มาตัดหญ้า พอดีเริ่มงาน โรงเรือนเป็ดเรามันก็เลย ยังไม่ได้มีเวลามาทำ เดี๋ยวจะมา ตัดหญ้าทำความสะอาด บำรุงเขานิดนึงเดี๋ยวเดินสายระบบนุ่งระบบน้ำใหม่ นี่ครับอ้อมมาฝั่งนี้ก็จะเห็นโรงเรือนแล้วเป็ดเราแล้วก็คลอง ขี้เหล็ก ที่ผมตัดไว้แล้วก็ยังไม่ได้เก็บฟืนเลยยังไม่ได้เก็บไม้เลย หลายอย่างยุ่งๆตั้งแต่มาเนี่ย มาถึงบ้านตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวา เดือนกว่าๆแล้วครับเนี่ยจะสองเดือนแล้ว ยังไม่ได้หยุดสักวันเลยน่าจะมีหยุดไปทำธุระสักสองสามวันนี่แหละ ส่วนใหญ่ก็เนี่ยจะวุ่นๆอยู่กับ แปลงสวนเนี่ยครับนี่ก็เป็นแปลงไม้ผลที่เรา ปลูกกันไว้มีพวกมะม่วงมะพร้าว ฝรั่งมะขามเทศอะไรอีกวะ พุทรา มะกอกน้ำ ลำไย แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงของมะม่วงที่เขากำลังออกดอกกัน บางต้นก็จับลูกมะม่วงที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยคือไม่ไม่ใช่พันธุ์เดียวกันนะครับมีอยู่ประมาณสี่สายห้า ห้าสายพันธุ์น่าจะได้ เขียวเสวยมี พิกุลมีมะม่วงที่แบบเป็นมะม่วงสายพันธุ์เก่าแก่ที่แบบ เริ่มหากินไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เอามาปลูก แล้วก็มีมะม่วง สีม่วง เนี่ยที่กำลังออกลูกกัน นี่ครับ สีม่วงจริง ไม่โกหกไม่จกตา มะม่วงของแท้ครับ เพราะว่ามันสีม่วง ปกติแล้วจะเห็นมะม่วงสีเขียวกัน แต่นี่เป็นมะม่วงสีม่วง ลูก จับลูกเยอะเลย ใส่ปุ๋ยไปด้วยแหละผมใส่ปุ๋ยไปทีนึงแล้ว แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น เออ อะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอดู รอดูตอนลูกโต สักนิดนึงแล้วค่อยกลับไปหาข้อมูลกันใหม่ มันก็จะเป็นฝรั่ง ต้นฝรั่งกิมซุง ฝรั่งนี่ไม่มีเม็ดนะครับฝรั่งไร้เม็ด เป็นกิมซุงไร้เม็ด ออกลูกแล้วหลายครั้งแล้วเพื่อนเอาไปกินก็บอกอร่อยดี นี่ครับเห็นบริเวณ โรงเรือนของเราอีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้จะเป็นด้านทิศทิศเหนือ ของโรงเรือน นี่ครับ มะม่วงมะพร้าวซา ที่มัน แต่มันตัวแล้วตายไปหลายต้นพวกเหลือก็เดี๋ยวค่อยบำรุงแล้วค่อยแซมใหม่ หรือจะทำอะไรก็ค่อยนั่นใหม่ค่อยดูกันใหม่ ตอนนี้ก็ยังว่ายังติดงานยุ่งๆกับเล้าเป็ดเรา ไอ้ ที่เราทำที่กั้น กั้นหมา กลัวหมามาเข้า เร็วๆนี้ก็คงจะได้เอาเป็ดมาปล่อยเพราะว่าโรงเรือนก็ น่าจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวผมติดต่อ โรงอาหารอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยติดต่อเรื่องเป็ด เป็ดมาลงเดี๋ยวเราเดินระบบน้ำระบบไฟเข้ามาในที่โรงเรือนเรา ไฟก็ไม่ยากน่าจะใช้ พวกหลอดโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เราจะเดินไฟบ้านเข้ามา จาก ตัวโรงเรือนที่ บ้านสวนเรา นี่ครับอ้อม เป็นเล้าตีอย่างนี้ แน่นหนามิดชิดครับ ทีมงานบ้านสวนเรา ช่วยกัน ตามที่เคยเห็นตามที่ลงคลิปให้ดูนะครับ นี่บ่อนี้จริงๆแล้วก็มี มีปลาช่อนด้วย ผมเอาปลาช่อนน้องน้องสาวบอกให้คัดไซส์ตอนสูบกันตอนปีใหม่ โตไม่โตตัวไม่โตก็เลย แบ่งมาลง เป็ดมาลงลุยเนี่ยน่าจะ <laughs> น่าจะรู้เรื่องเลยถ้าเกิดเอาเป็ดมาลงเนี่ย ไม่รู้จะอยู่รอดหรือเปล่าไอ้ช่อนเราเนี่ย นี่ครับพอดีไม้อันนี้เป็นไม้ยูคาที่เรา ซื้อมาแล้วเราเอาเศษไม้แล้วครับมาทำกันไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทิ้งหรอกครับ ดูดูแล้วตอนแรกว่าจะทำว่าจะเอาเป็นที่เหลือจะเอาไปขายแต่ดูแล้วไม้มันเหลืออยู่นิดเดียวเอง เดี๋ยวเก็บไว้ทำ เถียงนาน้อย เวลา มานอน บริเวณแถวเล้าเป็ดเวลาเพื่อนมาหามาเล่นด้วยอะไรแล้วก็เนี่ยเป็นไอ้ที่แจมๆกันอยู่ก็เป็นไผ่ต้นไผ่ที่เราไปตัดมาเมื่อวานนี้ แล้วก็ล้อมล้อมได้ครึ่งนึงแล้วล่ะครับเกือบจะเสร็จแล้ว ผลงานที่ หลังจากห่างหายไปหลายวันครับ นี่ครับก็ตั้งเสาไว้แล้ว เดี๋ยวบริเวณข้างในเนี่ยกะว่าจะจะเอาผ้า รางเขียวเหรอเขาบอก มารอบมามาล้อมฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะยิงตรงเข้าหาหัวเสาเล้าเป็ดเลยกันหมาข้างนอก แต่ข้างในเนี่ยคือเราผมไม่อยากให้เป็ดมันขึ้นมางอยแต่ฝั่ง มาเนี่ย ไม่อยากให้มันขึ้นมาบริเวณนี้ คือคุมพื้นที่ให้เขาเนี่ยมันจะออกจากเล้ามาก็มาบริเวณนี้ครับเนี่ยประตูทางเล้าให้ออกให้ มาบริเวณนี้แล้วก็ ลงสระเลยเล่นน้ำแล้วก็ขึ้นเข้าเล้า ไม่ให้อยู่แต่ฝั่งเดี๋ยวมัน ไม่ใช่มันกลัวมันไปไข่เตี้ยราดแล้วขี้เกียจตามเก็บเรา อนาคตเราจะ จัดการยากลำบาก นี่เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพหลังจากกลับมาอยู่บ้าน น่าจะในรอบ หลายปีเลยรอบแรกก็ ห้าปีกว่า รอบสองเนี่ย หกปีกว่า รวมเวลาแล้วน่าจะประมาณสิบกว่าปีครับ ที่ไม่ได้มี โอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างนี้ กลับมาอยู่บ้านรอบนี้ก็รู้สึกดีครับเพื่อนฝูงยัง รักกันกลมเกลียวยังช่วยเหลือกันเหมือนเดิม มีอะไรก็ช่วยกันมาช่วยงานวันว่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกดีครับรอบนี้กลับมาอยู่บ้าน ไม่ได้วุ่นวายด้วยอะไรเงี้ยคือแบบเออ ไม่ค่อยได้จริงๆตัวเองไม่ไม่ได้วุ่นวายแล้วไม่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 ได้มีเวลาไปไหน นี่ก็จะเป็น อ้อยที่ผมปลูกไว้ อ้อยหวานสุพรรณห้าศูนย์อ้อยคั้นน้ำหวานนะครับ นี่เขากำลังโตใส่ปุ๋ยไปแล้ว แล้วก็เริ่ม โตแล้วแหละเริ่มแตก แทงยอดขึ้นมาแล้วปลูกไม่มากครับมีแค่สิบกว่าหลุมนี่แหละ ปลูกไว้เพื่อขยายอนาคต ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันเป็นพันธุ์เก่าครับที่ผม ซื้อสั่งมาปลูกไว้หลายปีแล้วพอดีเขา คนแก่ที่บ้านปลูกแล้วเขา ไม่อะไรไม่ทำอะไรกันเขาปล่อยให้มันตายผมก็เลย ไอ้บริเวณตรงเล้าโรงเรือนเนี่ยครับเมื่อก่อนเป็นป่าอ้อยเป็นสวนอ้อยเนี่ยอ้อยหวานสุพรรณกับอ้อยหวานสิงคโปร์อ้อยคั้นน้ำสิงคโปร์ ผมก็เลยย้ายพอดีผมไปตัดหญ้าก่อนสร้างโรงเรือนแล้วก็ เก็บเอาพันธุ์มันที่เหลือ ชิมดูแล้วรู้สึกเออมันหวานจริงอะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยวเอามาปลูกขยายพันธุ์ต่อ ก็เมื่อก่อนซื้อมาเนี่ยน่าจะท่อนละ ไม่แน่ใจ แต่ก็ได้กลับมาเป็นพันธุ์เดิมเหมือนเดิมเดี๋ยวเอามาปลูกขยายต่อ นี่ครับ ต้นอ้อย แถวนี้เดินมาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก ต้นพยุง ไหหลำ พยุงไหหลำ สามปีได้แค่นี้แหละ อืมอย่างว่ามันไม่มีคนดูแล บริเวณนี้ที่ผมกลับมาตอนแรกนี่ก็จะเป็น ป่า หญ้าแห้งคือแบบรกไปหมดเลยแหละพอดีผม ให้เขามาปรับพื้นที่ให้ด้วยเพราะว่าเมื่อก่อน บริเวณระหว่างกลางช่องต้นไม้แปลงไม้ผลเราอ่ะมัน เอ่อผมให้เขาปลูก ต้น กระเจียวดอกกระเจียว ก็เลยให้เขาปรับมันเป็นคันคูครับเมื่อก่อนก็เลยให้เขาปรับพื้นที่ให้มันเตียนหน่อยให้มันเสมอ เรียบ ฝั่งนี้มองไปไกลๆก็จะเห็นหลังคาโรงเรือนเราเป็ดเรา แล้วก็นี่ก็จะเป็นต้น เอ่อ ต้นอะไรวะ ต้น เขาเรียกต้นลิ้นฟ้าเหรอ ต้นลิ้นฟ้านี่ครับ อายุสามปีกว่า นี่ครับมีออกลูกด้วยต้นลิ้นฟ้าเขาบอกพันเตี้ยว่างั้น มันน่าจะเตี้ยแค่ปีแรกครับ ดูแล้วสามปีกว่าจะสี่ปีมันก็ มันขาดน้ำครับต้นไม้มันขาดน้ำมันออกลูกแล้วมันลูกมันไม่สวย มันเหี่ยว แต่กลับมาเดี๋ยวผมกลับมา จัดการระบบน้ำใหม่ นะครับฝั่งนี้ก็เป็นมะพร้าว ฝั่งนี้มะพร้าวก็ยังยังไม่ยังไม่แทงจันทร์ นี่ บริเวณด้านข้าง ฝั่งนี้ผมปลูกต้นสักไว้ครับ ต้นสัก อายุสามปีกว่าๆ ปลูกทุกอย่างครับในบริเวณพื้นที่ของเรา กะว่าเนี่ยแหละครับวันหนึ่งสักวันหนึ่งมีโอกาสกลับมาอยู่บ้านก็ จะกลับมาใช้ชีวิตอย่างนี้แหละ ตามใจฝัน มาบ้านงวดนี้รู้สึกว่าคือแบบตั้งใจจะกลับมาบ้านนั่งกินข้าวแบบชิวๆ ใจเย็นๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ รู้สึกว่าจะจะเร่งรีบกว่าคือผมก็รีบคือไม่ใช่คือพอมันมีงานติดงานสิ้นเดือนนี่ผมก็เลยกะว่าเร่งรีบให้ งานทุกอย่างที่เราทำไว้คือให้มันจบภายในสิ้นเดือนนี้ นี่ก็จะเป็นพวกท่อน้ำ พี อี ที่เราเคยเดินระบบไปทีนึงแล้วเดี๋ยวผมกลับมาทำใหม่ เขาไม่ทำกันแล้วเขาก็เลยเก็บมากองไว้ตรงนี้ เงินทั้งนั้นครับ ที่เห็นเนี่ย ลงทุนไปเยอะ แต่ก็ได้เห็นอย่างที่ อย่างที่ถ่ายให้ดูกันครับมันมีแบบอีกฝั่งนึงยังไม่ได้เดินดูไปฝั่งนู้นจะมีต้นมะขาม กับพวก ต้นน้อยหนา บริเวณ ฝนตกปล่อยๆบริเวณนี้ก็ จะเป็นทางเข้า นะครับ ไฟนี่เมื่อก่อนไม่มีนะครับใช้โซลาร์เซลล์กัน ผมทำโซลาร์เซลล์ให้คนแก่ที่บ้านเขาใช้กัน สองปีสามปีกว่าพอดีกลับมาผมก็เลยมา ทำเรื่องเอาไฟเข้า แล้วก็เนี่ย เมื่อก่อนก็เนี่ยขุดหลุมกันเพื่อนมีเพื่อนเนี่ยมีพี่บอยกับ พี่ต้นครับต้นสุริยาแล้วก็มีพี่แอดด้วยหัวหน้าใหญ่เราทีมงาน มาช่วยกันวันนั้น ตัดต้นยูคากัน ทำเสามันเป็นเสาข้ามทางนะครับ เสาข้ามทางเนี่ยมันจะสูงหน่อยทั้งสองต้นเนี่ย หกเมตรกว่าๆโหหนักน้ำหนักนี่คือแบบเอาเรื่องเลยแหละ ตอนนั้นสามคนคิดว่าจะเอาลงหลุมกันง่ายๆโอ้ดูแล้วคือแบบโอ้ไม่ใช่ครับไม่หมูเลยถ้าไม่มีพี่แอดวันนี้ก็คงไม่น่าจะเสร็จครับเสาสองต้นเนี่ย เพราะว่ามันสูงมากแล้วก็หนักมาก ต้นยูคาคือเราตัดมาดิบๆเลยครับ น้ำหนักเนี่ยน่าจะหลายร้อยโลอะ หนักลำมันใหญ่ต้นมันใหญ่ นี่ครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็น ของเพื่อนบ้านเขาน่าจะมาทำสวนเหมือนกัน สายไฟเราเดินมาจากนู่นต้นเสาสุดท้าย นี่ครับเล็งเข้ามา เอาไฟเข้าไม่ใช่หรอพอดีโรงเรือนเล้าเป็ดมันเสร็จแล้ว เราจะเลี้ยงเป็ดกันมันถ้าไม่มีไฟมีอะไรเวลาสูบน้ำเวลา นั่นนี่นู่นหลายๆอย่างครับมันจะลำบาก ก็เลยเออ เอามาลงให้มันจบๆไป แต่ไฟที่ใช้นี่น่าจะเป็นหม้อชั่วคราวนะครับรอเข้ามาขยายเขตอีกทีนึงแต่ผมติดต่อเรื่องไว้แล้วแหละ ก็ช่วงนี้ก็ใช้ไฟแพงไปก่อน ตรงนั้นเป็นไอ้ที่แตกเนี่ยน่าจะเป็น เขาเจาะ เอาสายไฟเข้าแล้วก็ ยังไม่ได้ปิดกัน เดี๋ยวปิดใหม่ นี่ก็มี ก็เป็นเล้าเป็ดแม่ เล้าเป็ดเล้าไก่ของแม่ของคนแก่ที่บ้าน เขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ้านไว้ ฝั่งข้างในนี่ก็จะมีต้นแคแดงด้วย ปลูกแคแดงปลูก นั่นนี่นู่นหลายๆอย่าง นี่น่าจะเป็นดอกมะลิ คุณแม่ นี่ นี่ครับ ยัง ยังต่อเติมไม่เสร็จ <laughs> งานหลายอย่าง เดี๋ยวเราจะต่อข้างๆมาอีกเพื่อที่จะ เอาไว้ให้เพื่อนฝูงได้นั่งกันได้นั่นกันมันไม่มีพื้นที่ นี่เป็นป้ายของเซ็นทราคลินิกความสวยความงาม สาขาหนองคายของน้องสาว เอาป้ายมาให้พี่ บอกเอามาใช้เผื่อได้ใช้มันก็เลยติดไว้เผื่อไว้ โฆษณา <laughs> นี่กระท่อมหลังน้อย ที่ผมกลับมาส่วนใหญ่ผมจะมานอนที่นี่แหละ นอนหลังตรงนี้กลางมุ้งแล้วก็นอน ไม่ค่อยเข้าไปนอนในใน ในตัวบ้านนะครับ อึดอัด แล้วก็หลังจากทำเล้าเป็ดผมก็ไปกางเต็นท์นอนที่เล้าเป็ดนั่นแหละ นอนเฝ้าของ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามกันรับชมด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวหน่อยเพราะว่าผมถ่ายแล้วก็จะลงเลย ยาวประมาณยี่สิบกว่านาทีแหละ ยังไงก็ถ้าชอบก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ บ้านสวนเรามันจะมีอะไร พัฒนาไปเรื่อยไหมหรือว่า ดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามกันรับชมในคลิปต่อไปด้วยครับครับสำหรับเช้าวันนี้ก็ ขอสวัสดีนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง บรรยากาศฝนตกอย่างนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ครับผมไปแล้วครับ